ผมพามาดูงานวาดภาพเหมือนของผมบ้างนะครับ ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดตัวที่เป็นแบบภาพเหมือนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยภาพเหมือนเนี่ยมันวาดค่อนข้างยากนะ คือมันเป็นงานที่ต้องเก็บ detail เยอะอะครับ สีที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นสีน้ำนะครับ สีน้ำเนี่ยขึ้นชื่อว่ามันควบคุมค่อนข้างยากนะครับ ผมก็พยายามให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้ลูกค้าแล้วกันนะครับ ตัวสีน้ำเนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยก็มีความโปร่งแสงนะครับ เห็นไหมเวลาผมลงทับเส้นไปเนี่ยเส้นมันก็จะไม่ได้จางหายไปนะครับ การลงสีของสีน้ำเนี่ยก็จะใช้วิธีการลงสีจากสีอ่อนไล่ไปสีเข้มค่อยๆทับกันไปนะครับ ก็คือต้องวางแผนค่อนข้างดีนิดนึงนะครับ ในการลงสีน้ำเนี่ย ตอนวาดไปเนี่ยก็คือต้องวาดไปคิดไปวาดไปคิดไปนะครับ ว่าชั้นต่อไปในการลงสีเนี่ยเราจะลงเป็นสีอะไรยังไงอะไรพวกเนี้ยซึ่งเป็นงานที่ใช้ความคิดค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถึงจะไม่ถนัดเนี่ย ผมก็ทำเต็มที่ให้ลูกค้านะครับ ลองดูดิมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมผมว่ามันก็ออกมาดูดีอยู่นะ ขออวยตัวเองนิดนึง มันอาจจะไม่ได้เลิศเลอเท่ากับศิลปินดังๆที่วาดจนแบบระดับปรมาจารย์ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าที่ผมทำคิดว่ามันก็คงจะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ก็พอที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจได้นะครับ ถ้าสนใจผลงานภาพเหมือนสีน้ำแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาพูดคุยกับผมได้นะครับผม ผมรับงานตลอดนะครับ เป็นกันเองคุยสบายๆครับ